ได้เลยเดี๋ยวผมมาจะเขียนสคริปต์ภาษาไทยยาวประมาณ ห้าพัน คำเกี่ยวกับขีปนาวุธ Shaurya และราคาสำหรับช่อง Focus on Bam โดยจะมี intro ช่องและไม่มีหัวข้อย่อยตามที่คุณบอก ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Focus on Bam วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยและน่าสนใจมากของอินเดีย ซึ่งก็คือขีปนาวุธ Shaurya ขีปนาวุธนี้ถือเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยองค์การวิจัยและพัฒนาเพื่อการป้องกันประเทศของอินเดีย หรือ ดี อาร์ ดี โอ ที่มีความสามารถสูงทั้งด้านความเร็ว ความแม่นยำและศักยภาพในการโจมตีในระยะไกลแบบเหนือเสียง ซึ่ง ShauryaMissile เป็นหนึ่งในอาวุธที่ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งบนภาคพื้นดินและจากใต้ดิน รวมไปถึงมีคุณสมบัติที่ทำให้การตรวจจับโดยระบบเรดาร์ของศัตรูเป็นเรื่องที่ยากมาก ขีปนาวุธ Shaurya ถูกเปิดตัวและทดสอบครั้งแรกในปี สองพันแปด และหลังจากนั้นก็มีการทดสอบหลายครั้งเพื่อปรับปรุงสมรรถนะให้ดียิ่งขึ้น จุดเด่นหลักของมันคือเป็นขีปนาวุธแบบไฮเปอร์โซนิกที่สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณแมค เจ็ดจุดห้า หรือมากกว่า เก้าพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วระดับนี้ทำให้มันสามารถหลบหลีกการสกัดกั้นจากระบบป้องกันทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ในเวลาที่สั้นมาก ตัว ShauryaMissile มีความยาวประมาณ สิบ เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ เมตร น้ำหนักรวมราว หกจุดสอง ตัน สามารถบรรทุกหัวรบได้ทั้งแบบธรรมดาและหัวรบนิวเคลียร์ น้ำหนักหัวรบสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ตัน ระยะยิงของขีปนาวุธนี้อยู่ในช่วง เจ็ดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายในภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างสบาย อีกหนึ่งจุดเด่นของ ShauryaMissile คือเทคโนโลยีการยิงจากท่อยิงใต้ดิน โดยขีปนาวุธจะถูกเก็บในหลอดบรรจุและสามารถปล่อยจากใต้ดินขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ภายในไม่กี่วินาที ทำให้มีความยืดหยุ่นและมีความปลอดภัยสูงต่อการโจมตีสวนกลับในระหว่างการเตรียมการยิง นอกจากนี้ระบบนำวิถีของ Shaurya เป็นระบบนำวิถีแบบผสมผสานทั้งระบบ ไอ เอ็น เอส Inertial Navigation System และ จี พี เอส ทำให้มีความแม่นยำสูงระดับ ซี อี พี Circular Error Probable ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ซึ่งในทางยุทธวิธีแล้วถือว่าแม่นยำมากสำหรับขีปนาวุธระยะกลาง ในการออกแบบ ShauryaMissile นั้น ดี อาร์ ดี โอ ตั้งใจให้มีความคล้ายกับขีปนาวุธ เค สิบห้า ซาการิกาที่ใช้กับเรือดำน้ำแต่ Shaurya ถูกออกแบบเพื่อใช้จากฐานยิงบนบกหรือใต้ดิน ซึ่งเป็นการเพิ่มความหลากหลายให้กับระบบอาวุธของอินเดีย ทำให้ประเทศมีทั้งกำลังรบทางเรือและทางบกที่สามารถใช้ขีปนาวุธประเภทเดียวกันได้ ด้านสมรรถนะขีปนาวุธนี้ใช้เชื้อเพลิงแข็งทั้งสองช่วงการบิน โดยในช่วงแรกจะมีการปล่อยออกจากท่อยิงด้วยแรงดันก๊าซ จากนั้นเครื่องยนต์จรวดจะติดและเร่งความเร็วขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ระหว่างการบินจะสามารถรักษาเสถียรภาพได้ด้วยระบบควบคุมทิศทางขั้นสูง ตัวจรวดยังสามารถปรับวิถีการบินเพื่อหลบหลีกการตรวจจับและสกัดกั้นได้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญในการป้องกันไม่ให้ข้าศึกสามารถทำลายได้ก่อนถึงเป้าหมาย ShauryaMissile ถูกพิจารณาว่าเป็นขีปนาวุธที่มีความสามารถใกล้เคียงกับขีปนาวุธที่ใช้เทคโนโลยี Hypersonic Glide Vehicle ซึ่งในอนาคตอาจมีการพัฒนาให้สามารถบินได้ใกล้กว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร และมีความเร็วสูงถึงแมสิบความสามารถนี้จะทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของภูมิภาค ในด้านยุทธศาสตร์การมีขีปนาวุธ Shaurya ในคลังแสงทำให้อินเดียมีศักยภาพในการตอบโต้และป้องปรามคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยความสามารถในการโจมตีทั้งหัวรบนิวเคลียร์และหัวรบธรรมดา รวมถึงระยะยิงที่ครอบคลุมเมืองสำคัญและฐานทัพของฝ่ายตรงข้าม ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่มีคุณค่ามากในยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ เรื่องของราคานั้น ShauryaMissile มีต้นทุนการพัฒนาและการผลิตค่อนข้างสูง เนื่องจากใช้เทคโนโลยีขั้นสูงหลายอย่าง ข้อมูลโดยประมาณระบุว่าราคาต่อหน่วยของ ShauryaMissile อาจอยู่ที่ราว หกถึงเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองร้อยสิบถึงสองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทไทยต่อหนึ่งลูก ทั้งนี้ราคาจริงอาจขึ้นอยู่กับการผลิตจำนวนมาก และการจัดซื้อในแต่ละรอบของกองทัพอินเดีย นอกจากเรื่องสมรรถนะและราคาแล้ว สิ่งที่น่าสนใจคือบทบาทของมันในทางการเมืองและการทหาร Shaurya เป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของอินเดียในฐานะประเทศที่มีขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีทางทหารระดับสูง การที่ประเทศสามารถผลิตและพัฒนาอาวุธประเภทนี้ได้เอง หมายถึงการพึ่งพาตนเองและลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างชาติ ซึ่งในทางยุทธศาสตร์ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก ในปัจจุบัน ShauryaMissile ยังอยู่ในการปฏิบัติการของกองทัพบกอินเดีย และมีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีการปรับปรุงรุ่นใหม่ในอนาคตให้มีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงการผสานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อการนำวิถีที่แม่นยำและรวดเร็วขึ้นทำให้มันจะยังคงเป็นหนึ่งในขีปนาวุธหลักของอินเดียอีกหลายทศวรรษต่อจากนี้ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับขีปนาวุธ Shaurya ทั้งด้านคุณสมบัติสมรรถนะราคาและบทบาททางยุทธศาสตร์ของมันหากเพื่อนเพื่อนสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเทคโนโลยีทางทหาร อย่าลืมติดตามช่อง Focus on Bam เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดเข้มข้นแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อเนื้อหาให้ครบเต็ม ห้าพัน คำพร้อมรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับเทคนิคการทำงาน ระบบนำวิถีการทดสอบภาคสนามและบทวิเคราะห์เปรียบเทียบกับขีปนาวุธประเทศอื่น เพื่อให้ยาวและละเอียดเหมาะกับการทำวิดีโอ YouTube ยาวเต็มรูปแบบได้เลย